อัปเดต 2 ข่าวใหญ่ด้านรถยนต์ไฟฟ้า บราซิล ระงับไซต์ก่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV จาก BYD และโรงงานรับผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ NETA จ่อปลดพนักงานถึง 400 ตำแหน่ง ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง neo tech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง neo tech thailand ก็จะมาอัปเดต 2 ข่าวใหญ่ ในวงการรถยนต์ไฟฟ้า EV นะครับ โดยจะขอเริ่มที่ข่าวแรกจาก Bloomberg ที่ได้รายงานว่า BYD มีการตัดความสัมพันธ์กับบริษัทรับเหมาก่อสร้าง หลังจากที่ทางการบราซิลตรวจพบเงื่อนไขว่าเข้าข่ายการใช้แรงงานทาสในการสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV โดยสำนักงานคดีแรงงานและหน่วยงานทางการของบราซิลนะครับได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2024 ที่ผ่านมา ว่าได้มีการช่วยเหลือแรงงานถึง 163 คนในไซต์งานก่อสร้างของโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV จากทาง BYD ที่รัฐทางตะวันออกเฉียงเหนือของบาเยีย พร้อมมีการระงับโครงการก่อสร้างดังกล่าว และนอกจากนี้นะครับ ค่ายรถยนต์ไฟฟ้า EV ยักษ์ใหญ่จากจีนอย่าง BYD ก็ได้มีการยุติสัญญากับบริษัทรับเหมาก่อสร้างจินเจียง Construction บราซิล ในทันที พร้อมรับปากว่าจะพิทักษ์สิทธิ์ของลูกจ้างเหมาค่าแรง ซึ่งในระหว่างนี้นะครับ ลูกจ้างที่ถูกมารับเหมาก่อสร้างโรงงานทุกคนจะถูกส่งตัวไปพักที่โรงแรม ซึ่งภาพที่แนบมานะครับก็เป็นภาพจากข่าวที่เราไปหามาได้ ในส่วนของอัยการฝ่ายโจทก์นะครับก็ได้กล่าวว่าแรงงานที่ต้องอาศัยอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่คล้ายกับเป็นแรงงานทาสซึ่งพาสปอร์ตและเงินเดือนส่วนใหญ่ถูกเก็บไว้กับบริษัทรับเหมาก่อสร้าง หรือจินเจียง Construction Brazil ซึ่งถ้าหากกลุ่มแรงงานเหล่านี้นะครับมีการลาออกหลังจากที่ทำงานได้ 6 เดือน ทางบริษัทจะไม่จ่ายเงินเดือนและค่าจ้างใดๆ เนื่องจากบริษัทบอกว่าไปหักกับค่าตั๋วเครื่องบินและต้นทุนอื่นๆ นอกจากนี้นะครับยังมีแรงงานที่ประสบอุบัติเหตุระหว่างทำงาน เนื่องจากต้องทำงานติดต่อกัน 25 วันโดยไม่มีวันหยุด ในส่วนของที่พักอาศัยของคนงานนะครับ ก็จะเป็นเตียงแบบไม่มีฟูก และมีห้องน้ำหรือว่าห้องสุขาเพียง 1 ห้องต่อแรงงาน 31 คน ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มีการบังคับแรงงานให้ตื่นตี 4ทุกวัน เพื่อเริ่มงานตอนตี 5:30นะครับ หรือว่าเวลา 5:30 น.และขณะนี้นะครับทางการบราซิลได้สั่งปิดที่พักคนงาน จนกว่าหน่วยงานท้องถิ่นจะรับรองมาตรฐานอาคาร และด้าน BYD ระบุว่าได้ดำเนินการทบทวนรายละเอียด สภาพการทำงานและที่อยู่อาศัยของลูกจ้างรับเหมาก่อสร้าง ตั้งแต่ค่าแรงตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และยังมีการเรียกร้องให้ทางบริษัทรับเหมาก่อสร้างปรับปรุงเงื่อนไขการทำงานแล้วหลายครั้ง โดยกำหนดของโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ของ BYD นะครับที่บราซิลมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2025 และเปิดดำเนินการ ซึ่ง BYD ตอนนี้นะครับมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้า EV และ PHEV ในบราซิล สูงถึง 66,000 คัน ตลอด 11 เดือนแรกของปี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการปรับเงื่อนไขที่ไม่ลงตัวนะครับระหว่าง BYD กับผู้รับเหมา และทำให้ผู้รับเหมานะครับเกิดการเอาเปรียบแรงงานก่อสร้างที่อยู่หน้างาน จนเกิดเป็นความเสียหาย ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับก็เป็นข่าวในไทย โดยเป็นข่าวของผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้กับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ NETA อย่างบางชัน General Assembly ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าจะเตรียมปลดพนักงานถึง 400 คน ซึ่งโรงงานบางชัน General Assembly นี้นะครับก็ผลิตรถยนต์ให้กับ NETA นั่นก็คือ NETA V2 ซึ่งเดินสายการผลิตและส่งให้ลูกค้าชาวไทยตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2024 นี้ แต่ยอดขายของ NETA นะครับก็มีการปรับตัวลดลง โดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2024 นะครับรถยนต์ไฟฟ้าที่จำหน่ายไปก่อนหน้านั่นก็คือ NETA V และ NETA V2 รวมถึง NETA X มียอดขายรวมกันได้ 6,534 คัน ลดลงถึง 45.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว นอกจากนี้นะครับดีลเลอร์ของทาง NETA บางราย หันไปขายรถยนต์ไฟฟ้า EV แบรนด์อื่น จากยอดขายที่ลดลงนะครับ รวมถึงการจัดการสต็อกของ NETA Auto Thailand ที่เทมาให้กับดีลเลอร์ของ NETA รวมถึงมีข่าวว่ามีการจ่ายค่าตอบแทนเป็นรถยนต์แทนเงินอีกด้วย โดยมีสื่อได้ตรวจสอบงบการเงินของบริษัท NETA Auto Thailand จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ NETA มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 232 ล้านบาท มีหนี้สินรวมนะครับสิ้นปี 66 อยู่ที่ 9,022 ล้านบาท สูงกว่าสินทรัพย์รวมที่ 7,350 ล้าน2แสนบาท โดยในปี 2566 นะครับ มีรายได้รวมอยู่ที่ 6,321 ล้าน 704,307 บาท ซึ่งขาดทุนสุทธินะครับอยู่ที่ 1,808 ล้าน 566,165 บาท และยังคงสินทรัพย์รวมในปี 66 อยู่ที่ 7,350 ล้าน 201,887 บาท ซึ่งในช่วงปี 67 นี้นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของ NETA มากมายนะครับ โดยเฉพาะในประเทศจีน ไม่เว้นแม้แต่การปรับเปลี่ยนผู้บริหารคนใหม่ รวมถึงการมาของ NETA S Station Wagon นะครับ ที่หลายๆ คนลุ้นว่าอาจจะมาประเทศไทย แต่ว่ามีข่าวแบบนี้เนี่ย ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีการเปิดตัวในประเทศไทยปีหน้าหรือไม่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neo tech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change the world.
เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา Neo Tech Thailand. Future is coming. Let's go with Neo Tech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา Neo Tech Thailand.